สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะมาพาทุกคนนะคะ ออกกำลังกายกันในรูปแบบของการฝึกโยคะ แต่วันนี้เราจะฝึกโยคะแบบที่เราจะไม่ใช้เสื่อไม่มีเสื่อในการฝึกนะคะ หรือคนที่เจ็บมือก็อาจจะประยุกต์ใช้การฝึกโยคะแบบนี้ค่ะ แบบไม่ใช้เสื่อเนี่ยในการฝึกโยคะได้ เจ็บมือก็ยังฝึกโยคะได้อยู่ทุกวันนะคะ เรามาดูกันว่าอาสนะโยคะที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ จะมีท่าอะไรบ้าง จะมี sequence อะไรบ้างในการฝึกแบบที่ไม่ใช้เสื่อนำก็จะยืนแบบไม่ใช้เสื่อนำจะที่ฝึกของนำนี่คือจะอยู่บนพื้นด้านหลังนะคะ แล้วก็วันนี้นำก็จะใส่รองเท้าผ้าใบด้วยในการฝึกนะคะ ไม่ใช้เสื่อเนี่ยฝึกได้ยังไงยังจะสนุกสนาน แล้วก็ออกกำลังกายกับท่าฝึกโยคะได้ยังไงนะคะ เรามาลองดูกันค่ะ
เรามาลองดู transition นะคะ แล้วก็ sequence ต่างๆของการไม่ใช้เสื่อใช้และก็ไม่ใช้ข้อมือนะคะ เริ่มแรกเนี่ยนำก็ยืนให้มั่นคงก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มด้วยท่าตรีโกณค่ะในการเหยียดยืดร่างกายนะคะ หรือเจ้า triangle pose ท่าสามเหลี่ยมค่ะที่เราคุ้นเคยเนาะนำใช้ส้นเท้าเป็นจุดหมุนนะคะ โดยที่หันหัวเท้าเราเนี่ยไปในด้านที่ลำตัวเราจะเอียงลาดไปนะคะ ทุกท่าของโยคะคือหายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวอันนี้แล้วนำก็บิดตัวกลับมาที่ High Lunge ค่ะ ในท่า High Lunge นะคะ เข่าหน้าจะงอส่วนขาด้านหลังคือจะยืดนะคะ ก็ใช้พลิกและหมุนตัวไปมา อันนี้คือไม่มีเสื่อนะคะ และก็ใช้ใส่รองเท้าผ้าใบด้วยในการฝึก หรือถ้ามีเสื่อก็คือก็ไม่ต้องใส่รองเท้าแค่นั้นเอง แต่อันนี้นำประยุกต์ให้ดูว่าเราไม่ใช้เสื่อในการฝึกท่าโยคะได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ประยุกต์ Humble Warrior ค่ะ นักรบผู้นอบน้อมนะคะ ในท่าที่เราเพิ่งจะวอร์มร่างกายใหม่ๆนะคะ เราก็ทำสักประมาณ 2-3 หนนะคะ Humble Warrior คืองอเข่าหน้าเหมือนกัน แล้วก็ตามด้วย Pyramid Pose ค่ะ ในขาข้างเดียวกันอยู่นะคะ Pyramid Pose คือยืดขาตึงๆตรงๆนะคะ แล้วก็ ไปต่อที่ Warrior 3 ที่เป็นเซตท่าของการ Modify นะคะ โดยที่การที่นำ จับมือแล้วยืดขึ้นไปด้านหลัง เราก็กลับมาที่ขาขวาขาซ้ายนะคะ กลับมาที่ Humble Warrior ฝั่งอีกด้านหนึ่ง ในโยคะเสน่ห์ของเขาคือทำอะไรแล้วเนี่ยคือทั้งขวาและซ้ายนะคะ คือจะได้รับเท่าๆกันหมดเลยนะคะ Humble Warrior งอเข่าหน้าขาหลังยืดแล้วก็ไปต่อที่ Pyramid Pose ค่ะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวในทุกๆท่านะคะ ท่าที่ยืดตัวขึ้นคือหายใจเข้า ท่าที่พับตัวลงคือหายใจออกค่ะ แล้วนำก็ต่อที่นักรบ3 Modify นะคะ Modify ก็คือยืดมือไปด้านหลัง ถ้าไม่ Modify ก็คือยืดมือมาด้านหน้าเนาะ ท่านี้ก็ แกนกลางลำตัวสร้างความสมดุล balance ต่างๆให้กับร่างกายนะคะ มือที่จับอยู่แล้วก็ลงไปพับตัวค่ะ ภาษาริตาพาโดตานาสนะเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็น wide leg ค่ะ ก็คือ ยืดกางขาเนี่ยกว้างๆออกมาแล้วทิ้งศีรษะลงไปสบายๆ มือก็ตีออกมาจากหลังนะคะ ต่อไปมา warm สะโพกกันด้วย squat นะคะ squat นี่คือเหมือนกันนำ set up ท่าให้น้ำหนักนำ balance สุดๆเลยคือเข่านำไม่เลยปลายเท้านะคะนำให้น้ำหนักนำเนี่ยลงไปที่เท้านะคะ ไม่ให้ลงไปที่เข่า save ข้อเข่าข้อ ต่างๆของร่างกายให้มากที่สุด แล้วก็อันนี้ก็เป็น side squat ต่อนะคะ ไม่ใช้มือเนาะ แต่ถ้าใครไม่ไหวนี่ก็คือจะต้องใช้มือเดินไปกับพื้นเนาะ เราพอจะจำท่ากันได้นะคะ อันนี้แบบไม่ใช้มือก็จะ ยากหน่อยหนึ่งนะคะ ตึงตัวหน่อยหนึ่ง นำกลับมาที่เจ้า high lunge ฝั่งขานี้ค่ะ เมื่อกี้นำยังไม่ได้ทำ high lunge นะคะ ทำให้ครบทั้งสองด้าน แล้วก็ reverse ของเจ้า high lunge ค่ะ ต้องการท่านี้จะเป็น back bending เล็กๆนะคะ เราสามารถฝึก back bend ไปด้วยนะคะ กับท่ายืนกางขาธรรมดาของเราเนี่ยแหละค่ะ back bending ก็นำก็ต้องทำทั้งสองข้างนะคะ เสน่ห์ของโยคะคือทำสองข้างออกกำลังกายจริงๆแล้วได้ทุกส่วนของร่างกายเนาะค่ะ อันนี้จะเป็น back bending ของเจ้า high lunge นะคะ ฝั่งอีกขาหนึ่ง หายใจลึกยาวค่ะ มี back bending แล้วนำก็ต่อด้วย twist ของตีโกณนะคะ เป็น twist ของ triangle pose ค่ะ ใช้มือไม่ต้องแตะพื้นนะคะ ใช้จับเอา แต่ถ้าเราข้อมือเจ็บนะคะ เราก็เอามือเนี่ยวางหรือเบาๆแตะที่ขาเราเบาๆได้นะคะ อันนี้นำวางไปบนเท้าเนาะ นำยังคงเป็น twist ของตีโกณค่ะ หายใจลึกยาวจริงๆแล้วเราสามารถค้างท่าอยู่ได้นะคะ เท่าที่เราต้องการ Side Angle แบบมือไม่แตะพื้นค่ะ ภาสวะโกนาสนะนะคะ มือไม่แตะพื้นก็คือเราจะเอาศอกของเราเนี่ยค่ะ วางบนข้อเข่า ในทุกๆท่า set up ร่างกายก็คือเข่าเนี่ยจะตั้งฉาก เป็น 90 องศา ทำให้พอตั้งฉากแล้วเขาก็คือจะไม่เลยปลายเท้าไปโดยปริยาย ยืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจลึกยาว กลับมาที่ การพับตัวก้มตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วอันนี้เป็นภาษาริตาพาโดตานาสนะ Type B นะคะ Type B คือมือเท้าเอว แล้วเป้าหมายของท่านี้ก็คือ มือที่เราเท้าเอวเนี่ย เวลาเราก้มตัวลงเราหนีบศอกเข้าหากัน แล้วยืดขึ้น ไปบนเพดานหรือบนท้องฟ้านะคะ ท่านี้ก็คือจริงๆแล้วจะทำให้ขายืด แฮมสตริงยืด เส้นหลังยืดค่ะ เรามาต่อกันที่ chair pose นะคะ หรือเจ้าท่าเก้าอี้นะคะ อุกกตาสนะค่ะ หายใจเข้าลึกยาว เซตลำตัวดีๆ ก้นไม่แอ่น เก็บหน้าท้อง เก็บกระดูกก้นกบ พอเสร็จแล้วไปที่นักรบหนึ่งถ้าได้นะคะก็คือใช้ จิตของเราในการเล็งขากลับไปนะคะ ไม่ต้องหันกลับไปมอง Warrior One แล้วต่อด้วยการ twist ของภาสวะโกนาสนะนะคะ ในท่า twist คือใช้ศอกขัดเข่าด้านตรงข้าม แล้วก็เป้าหมายของท่านี้ก็คือเจ้านิ้วโป้งมือเนี่ยอยู่ตรงกระดูกกึ่งกลางหน้าอก ก็จะกลับไปอีกด้านหนึ่ง ก็ใช้ side squat ในการยืดเหยียดยืดหยุ่นร่างกายยืดข้อต่อสะโพกต่างๆนะคะ ให้เขายืดหยุ่นดีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปทำในขาอีกด้านหนึ่งกันนะคะ เหมือนเดิมพอเริ่มอีกด้านหนึ่งเราก็จะเริ่มที่เจ้าอุกตาสนะ หรือเจ้า chair pose เหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึกยาวในท่านะคะ set up ร่างกายเก็บกระดูกก้นกบค่ะ ท่านี้ก็quadriceps แข็งแรงเนาะนำก็จะใช้ก้าวแบบที่ไม่หันไปมองเพื่อเข้านักรบหนึ่ง Warrior One นะคะ เจ้านักรบหนึ่งวีรพัทราสนะค่ะ พอเสร็จแล้วก็ twist นะคะ ใช้ศอกฝั่งตรงข้ามกับเจ้าเข่าของเรานะคะ twist ร่างกายมาเป้าหมายของท่าคือนิ้วโป้งของมือเราอยู่กึ่งกลางของกระดูกหน้าอก หรือเจ้าตรงกับเจ้า sternum ค่ะ เราจะสามารถประยุกต์ใช้ท่าการฝึกโยคะนะคะ โดยไม่ใช้เสื่อ แล้วก็ข้อมือเนี่ยแตะพื้นให้น้อยที่สุดหรือไม่แตะเลยก็ได้นะคะ ลองประยุกต์ใช้ transition ต่างๆของท่าโยคะ แล้วเอามาฝึกค่ะ เราจะได้ฝึกกันได้บ่อยๆ เรื่อยๆ เสมอๆ ทุกวันนะคะ นี่เป็น cool down นะคะ เป็นพับตัวลงแล้วดึงยืดดึงมือดึงแขนขึ้นนะคะ cool down ก็นำก็เน้นการก้มเอียงแอนบิดทุกองศาทุกมุมของร่างกายเหมือนเดิมนะคะ โดยที่ยืนอยู่กับที่แต่พับตัวมาด้านหน้า พับไปด้านข้างนะคะ แล้วก็ยืดลำตัว cool down ค่ะ พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ